ตอนนี้ก็เป็นครูครับอยู่แม่สายครับผมครับผมตั้งใจมาเลยวันนี้ขับสองรุ่นนะครับ เป็นรุ่น Cab Highlander แล้วก็ MU-X สำหรับ D-Max High นี้ประทับใจเรื่องช่วงล่างนะครับว่าเป็นเกียร์ธรรมดาก็อัตราเร่งดีนะครับ ก็ดีกว่ารุ่นเก่า ก็ส่วน MU-X นี่เรื่องความนุ่มของช่วงล่างนะครับ แล้วก็ระบบ Electronic Traction Control ที่ช่วยเราเวลาป้องกันรถลื่นไถลครับ MU-X นั่งสบายนะครับ แล้วก็ส่วน การพับเบาะอะไรก็โอเคครับ สามารถบรรทุกของได้เยอะเนาะแล้วก็ส่วน D-Max High ก็ ห้องโดยสารข้างในสำหรับ 2 คนโอเคนะครับ รถแคป2คนก็สะดวกสบายครับ หยิบจับอะไรก็ง่ายครับ
วัชพลครับ อยู่แม่สวยครับ อ๋ออีซูมันจะนิ่มกว่าครับเกาะถนนได้ดีกว่า
ชื่อต้นครับช่างต้น พานุมาตรตันติสิทธิชัยครับข้อแตกต่างอัตราเร่งดีกว่าครับผมแล้วก็ น่าจะประหยัดน้ำมันกว่าแน่ๆครับผมครับระบบเบรกก็โอเคครับผม
บุญส่งตายะครับ การออกตัวดีมาก แล้วก็ช่วงล่างนิ่มนิ่มมากครับ ก็ประหยัด ลองทดลองขับไปที่จังหวัดนครพนมแล้วรู้สึกว่าประหยัดมากครับ เครื่องเงียบดี ครับโอเคครับเข้าโค้งเข้าอะไรโอเค
สมทองพุทธไตอยู่บ้านแม่ลาวตำบลดงบดะก็มาโห้ยว่าเปลี่ยนตรงไหนอ่ะมันพอมันดีหมดอ่ะ ดีหมดกูยังอ่ะนะครับพอแล้วมันครับแล้วมันออกตัวเร็ว แล้วก็นิ่ม นิ่ม แล้วเข้าโก้งก็เข้าโก้งดีเลย เน็บเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรคะ
วุฒิชัยครับ มาทดลองคืออยากจะได้กระบะ4ประตูเนาะเอาไว้ขนของได้แล้วก็เดินทางได้นะครับฮะก็ขับไม่ได้รู้สึกว่ามันจะอืดอะไรครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงรถเก๋งก็ไม่ได้ต่างอะไร
ธนพัฒน์ครับ
ค่ะทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เจ้าของธุรกิจส่วนตัวครับ สมรรถนะโดยรวมนะครับ ถือว่า 1.9 เนี่ยใช้ได้ดีเยี่ยมนะครับ การทรงตัวหรืออัตราเร่งเนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่กับขึ้น 1.9 นะครับห้องโดยสารเงียบครับ เงียบถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ
การตกแต่งดีไซน์
เยี่ยมภายในใช้ได้ไม่ขี้เหร่กว่ายี่ห้ออื่นที่ลองทดสอบขับมานะครับอัตราเร่งตีนต้นนิดนึงนะครับ แต่เวลาวิ่งระยะยาวปุ๊บเนี่ยลอยตัวโอเคเลยอัตราเร่งแซงดีเยี่ยม
ค่ะ
คุณสมัครจันซุมครับผม
ค่ะไหนบ้างเอ่ย
MU-X นี่ตอนนี้สุดยอดครับเวลาออกตัวเนาะสุดยอด แต่ว่าไอ้บรรทุกก็โอเคครับ ออกตัวเข้าโค้งนี่เกียร์3นี่โอ้ยสบายไม่หลุดโค้งเลยครับผม ดีกว่าตัวเดิมเยอะครับผมไอ้เครื่อง1,900นี่นะ
อยากจะเปรียบเทียบกับรุ่นเดิมว่ามีความรู้สึกดีขึ้นยังไงบ้าง
ดีครับเพราะไอ้ตัวใหม่เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะครับทั้งข้างนอกและภายในครับ
เป็นยังไงเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์3,000ที่พี่ใช้อยู่
มันยังไงก็ไอ้3,000กับตัวนี้มันก็แตกต่างกันแต่ก็ตัวนี้ตัวใหม่มันก็พัฒนา
พี่หนุ่ยครับชื่อจริงชื่อหนุ่ยครับเอกฉันท์ครับชีพค้าขายแล้วเป็นอาสากู้ภัย ตัวนี้ที่ใช้เป็น All New ตัว All New กับตัว 1.9 นี่สังเกตที่ผมขับนะครับคือตัว 1.9 เนี่ยรอบจะมาเร็วกว่า แล้วการขับขี่นี่จะคล่องกว่า แต่คาดว่าตัว 1.9 ต้องดีกว่าแน่นอน เพราะว่าทางอีซูซุมีการพัฒนาให้ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
ชื่อออยค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าเกาะถนนมากยิ่งขึ้น แล้วก็แรงม้าสูงขึ้นนะคะเราขับอีซูซูอยู่แล้วเนาะมันก็ดีอยู่แล้วอะค่ะ ก็ดีตรงที่ว่าซีซีเยอะขึ้น
ห้องโดยสารกว้างชอบไหมคะชอบคันนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า 100%วันนี้คุณพี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
เต็มร้อยเลยค่ะ
เต็มร้อยเลยเนาะ งั้นกดไลค์ให้หน่อยค่ะ
นพดลครับผม ตัวนี้ก็ถ้าเทียบกับ 1.9 ถือว่าเป็น 1.9 ที่ดีมากครับผม การออกตัวก็ถือว่าดีครับผม แต่ที่ชอบก็คือช่วงล่างครับ